สวัสดีค่ะ เราเก็บสลัดนะคะ เพราะว่าแม่ค้ามีออเดอร์มานะคะ ก็เลยเก็บสลัดมาส่วนหนึ่งนะคะ เล็กน้อยเขาไม่เอาเยอะนะคะ ก็เลยเก็บมาแค่นี้นะคะ ก็จะมาดูนะคะ ว่าเอ๊ะสลัดนี้มี สายพันธุ์ไหนบ้างนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ก็ตอนตัดไม่ทันบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เลยมาถึงตรง อยู่ในกระมังแล้วนะคะ ก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่ตัดมาแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดพันธุ์ธรรมดานะคะไอ้สีเขียวๆนี้นะคะ ต้นเขาจะใหญ่ยักษ์เลยนะคะ ต้นใหญ่ยักษ์มากเนาะ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยปลูกนะคะเพิ่งจะลองปลูกนะคะ ต้นมันใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ มันโตไวนะคะ แล้วก็มันก็จะขมไวด้วยนะคะ คือมันก็เป็นไปตาม step แหละนะคะ ก็ อายุของเขาก็จะค่อนข้างที่จะ สั้นกว่าสลัดที่เราปลูกทุกทีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ตัดมาใหม่นะคะ มันก็เลยเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ แต่หลังจากที่ดูดน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะ <coughs> ฟื้นตัวนะคะลำต้นก็จะแข็งขึ้น อันนี้คือพันธุ์ธรรมดานะคะที่ ชาวสวนส่วนใหญ่เขาปลูกกันนะคะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ปลูกตามวิดีโอเก่าๆจะเห็นว่าไม่มีพันธุ์นี้นะคะ ไม่มีพันธุ์นี้เดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกนะคะ ในกระมังเพราะว่าน้ำมันน้อยไปนะให้สลัดดูดน้ำขึ้นมาแล้วเขาก็จะฟื้นตัวนะคะ แต่อันนี้เพิ่งตัดมาเมื่อกี้เองนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ธรรมดานะคะ ต้นใหญ่ยักษ์นะคะ อันนี้นะคะนี่ก็จะเป็น cos นะคะ อันนี้ก็จะเป็น cos อันนี้เป็น green cos นะคะ อันนี้นะคะ จะสังเกตว่าเหี่ยวทุกต้นเพราะว่าเพิ่งตัดเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น green cos นะคะ จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ green cos เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น red cos เนาะนี่นะคะ red cos ส่วนใหญ่เราจะปลูกพวกนี้นะมากกว่าสลัดธรรมดาเนาะ อันนี้ red cos นะคะเขาก็จะ เป็นต้นสีแดงแบบนี้เนาะ นี่นะคะอันนี้คือ red cos ก็จะคู่กับ green cos นะคะ ส่วน green cos เนี่ย green cos เนี่ยก็จะมีสองสายพันธุ์นะคะ มีสองสายพันธุ์นะคะ พันธุ์ที่เห็นเนี่ยตรงหน้านี้ก็เป็นพันธุ์ใบเล็กเรียวนะคะ ใบเล็กเรียวนะคะ จะมีอีกพันธุ์หนึ่งที่เราปลูกประจำนะคะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็จะมีพันธุ์นั้นนะคะ ก็จะเป็นใบเขาจะใหญ่นะคะ ใบจะใหญ่ ใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะคะ ต้นจะอวบๆใหญ่ๆนะคะ แต่อันนี้เป็นเล็กเรียวนะคะ ก็ถ้าส่งแม่ค้าก็จะไม่ค่อยได้น้ำหนักนะคะ ถ้าเราจะคิดว่าเราจะทำรายได้เนาะเราก็ควรจะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะควรจะปลูกอีกพันหนึ่งที่มันใบใหญ่กว่านะคะ แล้วก็กอใหญ่กว่า อันนี้จะเป็นกอเล็ก ๆนะคะ ผอมๆนะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นใบอย่างนี้แหละนะคะเรียวๆแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็พันธุ์เดียวกัน นี่นะคะ อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันก็ จะไม่ค่อย มันจะปวกเปียกนะคะ มันยังไม่ดูดน้ำเพราะว่า ตัดมาปุ๊บก็มาถ่ายทำเลยนะคะ แต่หลังจากนี้สักชั่วโมงหนึ่งต้นลำต้นก็จะแข็งขึ้นใบก็จะชูขึ้นมานะคะ จะไม่อ่อนแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Red Colon นะคะ นี่เป็น Red Colon นะคะนี่ ใบจะค่อนข้างหงิกนะคะ นี่ <laughs> มันอ่อนมากนี่นะคะ Red Colon นะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะบอกทุกพันธุ์นะคะ ทุกสายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นะคะ โอ้ย มันกรอบมากเลย หยิบไม่ขึ้น อันนี้เนาะ โอ้ยต้องค่อยๆหยิบนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไร Red Oak นะคะ อันนี้เป็น Red Oak นึกชื่อไม่ออก นึกนานแล้ว อันนี้เป็น Red Oak นะคะ โอ๊ก ถ้าเป็นสลัด ถ้าเป็นพันธุ์โอ๊กนะคะ สังเกตว่า ใบเขาจะหยักๆแบบนี้นะคะ ใบก็จะหยักๆแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นคอสนะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบจะเรียบๆแบบนี้เนาะ เสียดายจังเลยอ่ะ มันเหี่ยวนะคะ มันดูไม่สวยเลย นี่นะคะ รีบรีบถ่ายทำไปหน่อยเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโอ๊กนะตระกูลโอ๊กอันนี้เป็น Red Oak นะคะ ส่วนGreen Oak ก็ตามที่เราลงไปคราวที่แล้วนะคะ อันนั้นคือหมดแปลงไปแล้วนะคะ คือเก็บทั้งแปลงไปแล้วก็เลย ไม่ได้เก็บมาเปรียบเทียบนะคะ ว่า red กับ green นี่มัน อะไรนะ เขียวกับแดงมันต่างกันยังไงนะคะ อันนี้เป็น red oak นะคะ เป็นโอ๊กสีแดงนั่นเองเนาะ นี่นะคะ แต่อันนี้เห็นชัด อันนี้เป็น red colon นะ ใบหงิกๆแดงๆแบบนี้นะคะ red colon อันนี้ก็จะเป็น อะไรอะ อะไรเขาเรียกอะไรนะ red oak เช่นกันนะคะ แต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นใบหยักนะคะ เป็นใบหยักนะคะ แล้วก็ต้นสูงนะคะ จะไม่เหมือนกับอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นสูงนะจะต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กต้นสูงแบบนี้นะคะ ผอมๆนะคะ ต้นผอมๆเล็ก ๆ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ลักษณะใบจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความแดงของเขาจะเหมือนกันเนาะ <coughs> ลงไม่ได้ละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ นี่นะคะ ส่วน หยิกๆแบบนี้นะคะ มีอีกแบบนี้ อีกแบบนี้ ฟินเล่นะคะ ฟินเล่ อันนี้ตาม ส่วนใหญ่นะคะ ตามห้างหรือว่าโรงแรมตามร้านอาหารใหญ่ๆเขาชอบใช้นะคะ ฟินเล่นี่นะคะ เขาชอบใช้ฟินเล่นะ ไป จัดจานนะคะ จัดคือ ไปจัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ความงามหรือว่าไปผสมอาหารเมนูต่างๆนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันสวยด้วยแล้วก็กรอบด้วยนะคะ อันนี้คือฟินเล่นะคะ ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะคะ เขาจะขึ้นห้างนะคะ ขึ้นห้างนะ อันนี้คือฟินเล่เนาะ กรอบนะคะ กรอบมาก จะคล้ายๆกับผักกาดแก้วนะคะ ความกรอบนะคะ แต่รสชาติผักกาดแก้วอร่อยกว่าเนาะ ผักกาดแก้วก็คือตระกูลสลัดนี่แหละ แต่ทำไมเขาเรียกผักกาดแก้วไม่รู้ งงเหมือนกัน นี่ก็ฟินเล่เนาะ ฟินเล่นะ นี่นะคะ แม่ค้าเขาสั่งน้อยนะคะ ก็เลยตัดแค่นี้เนาะ <coughs> แต่ว่าพวกผักหรือผลไม้อะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้ามันมีสีนะคะ ก็ตามที่เคยอ่านมานะคะ สีของผักหรือผลไม้เนี่ย เขาก็จะมีอะไรนะ เขาเรียกอะไร คุณค่าทางอาหารไม่เหมือนกันนะคะ วิตามินหรือว่าสารที่ได้จากพืชผักผลไม้เนี่ยที่มีสีนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าจะผักหรือผลไม้ ถ้าเราเลือก <coughs> บริโภคได้ ถ้าเราเลือกบริโภคนะ เราก็จะได้สารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเรานะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ